รายได้เท่านี้ซื้อรถยนต์ราคาเท่าไหร่ดี วันนี้มีคำตอบค่ะ รถยนต์นะคะถือเป็นทรัพย์สินและก็หนี้สินนะคะที่จำเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าด้วยรูปแบบระบบสาธารณะของบ้านเรานะคะ ที่ยังไม่มีคุณภาพที่ดีพอนะคะแล้วก็ยังไม่มีปริมาณที่เพียงพอนะคะทำให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็จะคิดนะคะว่ารายได้เท่านี้ควรซื้อรถราคาเท่าไหร่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จูนจะมาเฉลยสูตรให้ค่ะ การที่เราจะรู้ว่ารายได้แบบเรานะคะ ควรซื้อรถยนต์ราคาเท่าไหร่ดีนะคะ คิดง่ายๆ คือรายได้ต่อปีนะคะ สมมติลูกค้ารายได้ 1 ล้านนะคะ ก็ควรซื้อรถราคาไม่เกิน 1 ล้านค่ะ ก็คือรายได้ต่อปีเท่ากับราคารถที่ควรซื้อนั่นเองนะคะ ส่วนที่มาของสูตรนะคะก็คือง่ายๆเลยนะคะ สมมุติคนเราซื้อรถนะคะ โดยเฉลี่ยทั่วไปจะดาวน์ประมาณ 25%ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5 ปีค่ะ ดอกเบี้ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2%นะคะ ยอดผ่อนต่อเดือนก็จะอยู่ประมาณ 13,750 บาทนะคะ คนที่รายได้ต่อปีประมาณ 1 ล้านนะคะ เฉลี่ยแล้วต่อเดือนก็จะตกประมาณ 83,000 บาทต่อเดือนนะคะ ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ 16-17%นะคะ ก็คือแนะนำเลยก็คือถ้าลูกค้าไม่ควรมีรายจ่ายจากการผ่อนรถค่ะ 20-25%ค่ะ เพราะว่านอกจากการผ่อนรถแล้วก็ยังมีค่าซ่อมบำรุง ค่าเบี้ยประกันนะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันอีกด้วยนะคะ เราไม่ควรมีค่าใช้จ่ายเรื่องรถนะคะ เกิน 20-25%ของรายได้ต่อเดือนนั่นเองค่ะ เพราะว่าชีวิตของคนเรานะคะ ยังมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอื่น ๆ อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ากินนะคะ แล้วก็ค่าเช่าบ้านค่ะ แล้วก็ค่าของใช้ต่างๆนะคะ สรุปแล้วหลักๆ คิดง่ายๆคือรายได้ต่อปีเท่ากับ ราคารถที่ควรซื้อนั่นเองค่ะ สมมุติรายได้ 1 ล้าน ซื้อรถไม่ควรเกิน 1 ล้านค่ะ และคำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะมากๆนะคะ ว่าควรผ่อนรถกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนนะคะ แนะนำง่ายๆตามหลักการวางแผนการเงินแล้วนะคะ คือประมาณ 10%ของเงินเดือนนะคะ หรือว่าเต็มที่จริงๆ ไม่ควรเกิน 15%ของเงินเดือนนะคะ และหลายๆ คนก็คงมีคำถามใช่ไหมคะ สมมุติเงินเดือน 30,000 นะคะ ผ่อนประมาณ 10%ก็ค่าผ่อนก็อยู่ประมาณ 4,500 ค่ะ ก็คือซึ่งหารถที่มียอดผ่อนประมาณนี้ค่อนข้างยากในปัจจุบันใช่ไหมคะ แนะนำง่ายๆ คือลูกค้าต้องพยายามเก็บเงินดาวน์ให้ดาวน์เพิ่มเท่าเพียงให้เพียงพอให้ยอดผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,500 ค่ะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจหรือว่าความสบายใจของแต่ละบุคคลนะคะ แต่เพียงแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็คำนวณถึงระยะยาวนะคะ ว่าเหมือนใจความอยากเราในตอนนี้ค่ะ แล้วส่งผลต่อระยะยาวเราไหวไหมนะคะ ลองคำนวณดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหลาย ๆ คนที่พอรู้แล้วว่าเงินเดือนเท่านี้ควรผ่อนเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ลองวางแผนการเงินกันดูนะคะ ส่วนถ้าลูกค้ามีคำถามหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลรถสต็อกรถนะคะ รถยุโรปมือ 2 คุณภาพจากจูนพรีเมียมยูทคาร์นะคะ ก็แอดไลน์ Official Account ค่ะหรือติดตามทางช่องทาง YouTube นะคะ ทาง TikTok นะคะ เป็นกำลังใจได้ และก็ไม่พลาดนะคะ ทุกข้อมูลข่าวสารค่ะ สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการซื้อรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถป้ายแดงหรือว่ารถมือสองนะคะ ความรู้การจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ติดตามทางช่องจูนได้นะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย